ผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม กชิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนา เซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะพ่อพันโทมากก็จะได้โทรกลับเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อเซียนผาสุก ก็ เมื่อคืนนี้พ่อเขาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้พ่อเขา เพราะว่าเลขมันออกนี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออกศูนย์ห้ากับสี่หนึ่งได้พี่น้องได้อเมื่อคืนนี้ อันนี้ผลเมื่อคืนนี่ได้อพี่น้องได้อ ของพ่อเซียนผาสุกะเอาให้เบิ้งตามนี่ละพี่น้องนี่ สองกับเจ็ดบ่มีเด้อพี่น้องได้อบ่เขา จับคู่กับบ่เขาพี่น้องบ่เขาเอาไหมพี่น้องแก้มือไหม ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เดี๋ยวเขียนมันทีก่อนพี่น้อง วันพุธ สาม ธันวา เดี๋ยวก็ขีลง เขียนพืชจีกาเนาะพี่น้องเนาะ ลาว เซียน วิ่งบนล่าง บ้าขีดเส้นไหม คือซื้อคงลงดีแท้
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นคุณพ่อผมว่าจะเอาตั้งเหรียญให้สนอกมันตั้งเหรียญมันก็หลุดเนาะคุณพ่อมันขึ้นนี่ก็ได้
ครับ
เออมันพอต่อเนื่องให้มันได้วิ่งหลุดก็คือหลุดไปเลย อัน ผมไล่แล้วแล้วล่ะมัน มันได้ปรับเอาสูตรใหม่สูตรนั้นมันหลุดเลขวิ่งมันหลุดก็เลขวิ่งหลุดก็คือจบหลุดออก
ครับ
พอมันนี่นะคุณพ่อ
ครับ
อันเที่ยวนี้ผมก็สิให้ไปเรื่องเลขวิ่งสองโถคือเก่าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออของต่างแดนวันที่สาม วันพุธ คุณพ่อพร้อมจะเอาเดี๋ยวนี้บ่
ครับ
โอ้เอาเอาไปเลยเนาะแต่นอกเป็นเลขไอเลขน้องเด้อห้าวิ่งห้ากับหก วิ่งห้ากับหก อัน กับคู่ คู่นี่มี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหก
ครับ
หกหนึ่ง หกเก้า ห้าหนึ่งห้าหกหกหนึ่งหกเก้า ไอ้ว่าในเลขวิ่งก็สิหนักๆไปทั้งหกเลยเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออผมจีเน้นไหนคุณพ่อมีห้าหกกับหกเก้าเนี่ยละสองตัวนี่ละ
ให้จักคู่ครับนี่สี่คู่นี่บ่ครับนี่
คู่ครับสี่คู่ เออมีห้าหนึ่งห้าหก กับหกหนึ่งหกเก้า
อันเน้นหกหนึ่งหกเก้าดีครับ
อันเน้นห้าหกกับหกเก้า
ห้าหกหกเก้า
หกเก้า เออแล้ววันนี้ เอาเลขสามตัวไปจะ เอาจักสองชุดคุณพ่อ
ครับ
สองตัวไปสองชุด เอา หนึ่งหกหนึ่งคุณพ่อ หนึ่งหกหอยมันแมนหมดละหนึ่งหกหนึ่งเหรอ วันนี้ก็ ห้าหกเก้าคุณพ่อ เอาสองจุดนี่ละ
อันนี้ อันนี้เป็นสูตรใหม่เห็นบ่ครับนี่
เอาสูตรใหม่ครับบางทีนี่มันหลุดเรียกวิ่งมันหลุดเบิดแล้ว
สูตรใหม่นี่เป็นจังไดครับมันเข่าย้อนหลังเคสเบิ่งย้อนหลังมันเข่าบ่ครับนี่
ปล่อยเขามาแปดงวดญาติเดินเบิดพลังตอนละเดี๋ยวนี้
อืม
นี่มีงวดที่แปดนี่ เขาเอาไล่มาแต่แต่พุ่นล่ะจริงๆมันกับผมก็ไล่ไว้อยู่ดอกผมบ่ได้เอาออกมาเพราะว่ามันสูตรตัวนั้นบ่ทันหลุดเนาะบัดนี้มันหลุดแล้วก็ต้องเอาสูตรที่มันบ่หลุดมาต่อนะคุณว่า
อืมครับถ้า
มันก็เป็นตาเอาเถอะเด้ญาติมันเบิดพลังตอนล่ะ
โอ้สูตรนี่เข้ามาแปดงวดแล้ว
นี่เนี่ยงวดที่แปดค่านี่แหละนี่
โอ้อันเข้ามาเจ็ดงวดแล้วงวดนี้งวดที่แปด
นี่งวดนี้งวดที่แปด
บาดนี้สูตรเก่าที่มันหลุดสูตรเก่า
วิ่งสองตัวมาตัวนะคุณบอก
ครับสูตรเก่าที่มันหลุดกะเลขวิ่งมันหลุดก็คือบ่เอาอันบ่ครับเอาสูตรใหม่
ก็เอาไว้ซะก่อนแล้วเพราะว่าเพื่อเขาสิหาเลขวิ่งได้มันกันมันมันหลุดแล้วเด้มันมันบ่มีตัวต่อแล้วเด้คุณพ่อก็ต้องวางไว้ซะก่อน
ครับ
คุณว่าเออว่ามันเข้ามาแล้วก็จังต่อใหม่ แต่ว่าคันสูตรที่ออกมาใหม่นี่บ่หลุดก็บ่ได้ไปต่อแล้วตัวนั้นมันสิเข้าต่อก็บ่ไปต่อได้ตัวมันหลุดไว้อันซะก่อนน่ะนะ
ครับ
เพราะว่าตัวตัวที่เขาใส่มันบ่ทันหลุดก็ต้องใส่ต่อไปนะคุณพ่ออันนี้มันบ่ทันหลุดจักเทื่อดอกนี่ตามที่นั่นมันนี่นี่มันงวดที่แปดตามที่ย้อนหลังก็ได้ เป็นจะเอาเถอะได้
ครับ
อืมคันคันชาย้อนหลังเบิ่งแล้วห่วย มันก็ จะกี่คุยว่าล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้วคุณพ่อแต่ว่ามันสิเดินต่อบ่เท่านั้นแหละเลขวิ่งนะ
อืมครับ
ในตำราสูตรผมเนาะถ้าเลขวิ่งหลุดก็คือหลุดนะคุณพ่อ
ครับ
ถ้าเลขวิ่งเป็นแกนหลัก อัน คุณพ่อกันนี่ละวงกลมโต หกเก้าห้าเด้อคุณพ่อเด้อเลขสามโตวงกลมสุดนี่ละ
โอ้ โอ้เลขเลขสามตัวนี่เน้นหกเก้าห้า
ครับหกเก้าห้า แต่ว่าในอันนั่นนั่น เนี่ยในสองตัวคือหาหกกับหกเก้า บัดพ่อจับสามตัวก็เอา หกว่าเป็นหลักร้อยนะคุณพ่อก็จะเป็นยังไง เอฟ ซี พีหน้าเอาขันเพิ่นชอบเลขวิ่งนะผมอยู่
ครับ
ก็คิดว่าสิบ่หลุดเบิดดอกเพราะว่าเป็นเลขวิ่งสองตัวถ้าหลุดก็ก็หลุดยากอยู่ อันนั้นเลขวิ่งว่าคำนั้นหลุดเลขประกบก็ได้
ครับ
ก็ก็ทั้งเบิดทั้งมวลมีเท่านี้แล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
เอออันของบ้านเฮาเดี๋ยวผมจังสีเฮ็ดส่งให้คุณพ่อน้องคนดอก
ครับ
ตัวนี้มันเร่งด่วนเพราะว่ามันเมื่อวันที่สามนี่ก็ออกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ถือว่างวดตั้งต้นกับบ่เข้าเลยล่ะ เออตั้งต้นแล้วเนาะมันมันหมดมันเบิดเดือนเนาะ
ครับงวดแรกครับ
เป็นงวดแรกของเดือนนี้กับผัดหลุดเอ้าในสามงวดนี่จะต้องเข้าแล้วไหม เอาจังสั่นนี่คุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับขอโชคดีสุขุสุขคนสวัสดีครับขอโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาพอเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งห้ากับหกจับคู่กับหาหนึ่งหาหกแล้วก็หกหนึ่ง หกเก้า เน้นหาหกแล้วก็ หกเก้า ก็จะลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเลขพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลัก ส่วนเลขสามตัวนี่มันหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็ หาหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มัก ถ้าบ่มักกันพ่อเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาติด หากับหกได้เด้อพี่น้องเด้อหามาติดหากับหกได้ เพราะว่าเลขวิ่งนี่ก็คือ เจ็ดงวดยังบ่ได้หลุดพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่แปดอ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา คันมักกะจังจัดบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม